สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ได้ดำเนินงานการนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยการนิเทศสัญจรและเครือข่ายสัมพันธ์ของโรงเรียนในสังกัด โดยใช้เครือข่ายศูนย์พัฒนาวิชาการจำนวน ยี่สิบสอง ศูนย์เป็นฐาน เพื่อร่วมขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อนิเทศ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ตามนโยบายจุดเน้น สอง เพื่อร่วมปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาและกระบวนการเรียนการสอน เสริมสร้างสมรรถนะด้านการสอนและการปฏิบัติงานของครู ให้มีภาวะผู้นำทางวิชาการ เกิดความร่วมมือในการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน สาม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างความสัมพันธ์ที่ดี เสริมสร้างขวัญกำลังใจให้ครู และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพ โมเดลการนิเทศ Super ทู ซี Model ผู้นิเทศ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม คณะกตปน อกตปน ประธานศูนย์ประสานงานอำเภอ ประธานศูนย์พัฒนาวิชาการ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม ศึกษานิเทศ และครูวิชาการ การนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การขับเคลื่อนและส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผู้รับการนิเทศ โรงเรียนทุกโรงเรียนในศูนย์พัฒนาวิชาการ ยี่สิบสอง ศูนย์ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โรงเรียน ผลการนิเทศ หนึ่ง โรงเรียนได้รับการนิเทศอย่างเป็นระบบ นิเทศด้วยกระบวนการนิเทศ โดยทีมนิเทศคุณภาพทั่วถึงทุกโรงเรียน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับสภาพและบริบทของสถานศึกษา และสนองความต้องการของผู้เรียน มีโครงการกิจกรรมที่ปรากฏในแผนปฏิบัติการ มีความเป็นไปได้และใช้ได้จริง นโยบายและจุดเน้น สิบสาม ข้ออย่างเป็นรูปธรรม สอง โรงเรียนมี Best Practice One School One Best และ One Teacher One Best สาม ครูผู้สอนได้รับการนิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตรวจแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การพัฒนาเทคนิคและรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อ แหล่งเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นอกจากนี้ ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศได้ร่วมกิจกรรม เอ เอ อาร์ สะท้อนผลการนิเทศ ร่วมชื่นชมยินดี เสริมพลังเชิงบวก ผู้รับการนิเทศ มีความพึงพอใจระดับดีมาก เราจะร่วมพัฒนาการศึกษาไปด้วยกัน เพื่อนคู่คิด มิตรคู่ครู นำสู่คุณภาพผู้เรียน ด้วยกระบวนการนิเทศ Super ทู ซี Model